เมื่อได้ยินการแจ้งเตือนของระบบ หัวใจของหลินหยวนก็ตกต่ำลง เขาเป็นเพียงงูดำธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งเขาจะเทียบชั้นกับสัตว์อสูรระดับหนึ่งได้อย่างไร หลินหยวนรีบวิ่งเข้าไปในถ้ำโดยไม่คิดอะไร ขณะนี้ถ้ำแห่งนี้คือสถานที่เดียวที่สามารถทำให้เขารู้สึกปลอดภัยได้ โชคดีที่ระบบแจ้งเตือนล่วงหน้าปฏิกิริยาของหลินหยวนนั้นรวดเร็วพอสมควร เขารีบวิ่งเข้าไปในถ้ำและซ่อนตัวอย่างง่ายดาย หลินหยวนไม่กล้าแม้แต่จะตรวจสอบทางเข้าถ้ำ เขาอยู่ในถ้ำและสำรวจระบบต่อไป ตอนนี้เขาได้กลายเป็นงูในป่าแล้ว เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือโลกแบบไหน หากเขาต้องการมีชีวิตรอดเขาต้องพึ่งระบบเท่านั้น เมื่อคิดว่าเขาไม่ได้ตรวจสอบถุงของขวัญสำหรับมือใหม่ หลินหยวนจึงรีบพูดว่าระบบเปิดถุงของขวัญสำหรับมือใหม่ให้ฉัน ติ้ง ถุงของขวัญสำหรับมือใหม่เปิดสำเร็จแล้ว ได้รับแต้ม attribute ที่กำหนดได้1แต้มได้รับความสามารถในการสแกนแผนที่ขั้นพื้นฐาน x1 ได้รับศิลปะการต่อสู้ ความลับของร่างกายสีทอง x1 พิธีกร หลินหยวน สถานะ งูดำธรรมดา สามารถวิวัฒนาการได้ ระดับอาณาจักร เศษ0ส่วน10 ความสามารถ ระบุตำแหน่งของศัตรูจากกลิ่น ความเร็ว 0.2 การป้องกัน 0.1 โจมตี 0.3 คะแนนคุณลักษณะที่กำหนดได้ 1.1 ศิลปะการต่อสู้ ความลับของร่างกายสีทอง ไม่มีอาณาจักรไม่สามารถเปิดได้ อย่างไรก็ตามหลินหยวนดูเหมือนจะเข้าใจการจัดสรรคะแนนประสบการณ์ เขาไม่ได้รีบร้อนแต่ความสามารถในการสแกนแผนที่กลับทำให้หัวใจของหลินหยวนเต้นเร็วขึ้น ระบบสแกนแผนที่ให้ฉันเดี๋ยวนี้ ติ้งกำลังสแกนแผนที่ปัจจุบัน ติ้ง สแกนแผนที่เสร็จแล้วกำลังโหลด ดิ้ง การโหลดเสร็จสิ้น คีย์ในเวลาเดียวกันนั้นจิตใจของหลินหยวนก็มีข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่ร้อยไมล์จากแผนที่นี้ นอกจากนี้ยังเป็นครั้งแรกที่หลินหยวนรู้ในที่สุดว่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบใด สถานที่ที่เขาอยู่นั้นเป็นเทือกเขาขนาดใหญ่ที่เรียกว่าป่าสัตว์อสูร ภายในระยะไม่กี่ร้อยไมล์มีเทือกเขามากมายนับไม่ถ้วนมีสมบัติล้ำค่านับไม่ถ้วนซ่อนอยู่ภายใน แน่นอนว่ายังมีสัตว์ป่านานาชนิดและแม้แต่สัตว์ปีศาจด้วย งูแมลงหนูและมดอย่างหลินหยวนก็มีจำนวนมากยิ่งกว่านี้อีก ในส่วนของข้อมูลอื่นๆ แผนที่ไม่สามารถสแกนได้แต่ก็ไม่สำคัญอีกต่อไป อย่างน้อยหลินหยวนก็สามารถยืนยันได้ว่านี่ไม่ใช่โลกในชีวิตก่อนของเขาอย่างแน่นอน หลังจากศึกษาแผนที่แล้วหลินหยวนจึงหันความสนใจไปที่ศิลปะการต่อสู้คัมภีร์ร่างกายสีทอง น่าเสียดายที่ไม่ว่าหลินหยวนจะคลิกอย่างไรก็ยังมีคำเตือนเสมอ อาณาจักรของเจ้าภาพไม่เพียงพอไม่สามารถฝึกฝนได้ เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมแพ้และมุ่งเน้นไปที่คะแนน attribute ที่สามารถจัดสรรได้ ในตอนแรกเขาฆ่าหนูเทาและได้รับ 0.1 แต้ม attribute เมื่อเร็วๆนี้เขาเพิ่งเปิด Newbie Gift Pack และได้รับอีก 1 แต้ม attribute ตอนนี้จำนวนแต้ม attribute ที่สามารถจัดสรรได้ก็ถึง 1.1 แล้ว เมื่อพิจารณาถึงสภาพแวดล้อมหลินหยวนจึงไม่ลังเลเลยที่จะเพิ่มคะแนน attribute 0.8 แต้มให้กับความเร็วของเขาและอีก 0.3 แต้มที่เหลือให้กับการโจมตีของเขา ในด้านการป้องกันตอนนี้เขาเป็นเพียงงูดำตัวเล็กๆเท่านั้นหากมีใครมาจับตัวเขาเขาคงตายไปแล้วไม่สำคัญหรอกว่าเขาจะเพิ่มการป้องกันเข้าไปอีกเล็กน้อย ในขณะนี้แผงระบบของลินหยวนได้รับการ refresh อีกครั้ง พิธีกร หลินหยวน สถานะ งูดำธรรมดา วิวัฒนาการได้ ระดับอาณาจักร เศษ0ส่วน10 ความสามารถพิเศษ ระบุตำแหน่งของศัตรูด้วยกลิ่น ความเร็ว 1 การป้องกัน 0.1 โจมตี 0.6 คะแนนคุณลักษณะที่กำหนดได้ 0 ศิลปะการต่อสู้ คัมภีร์กายทองคำ ไม่มีอาณาจักรไม่สามารถเปิดใช้งานได้ หลังจากทดสอบแล้วหลินหยวนก็รู้ว่าความเร็วของเขาเร็วขึ้นกว่าเดิมถึง 5 เท่าจริง ๆ ความเร็วของเขาในตอนนี้สามารถอธิบายได้ว่าเร็วเท่ากับสายฟ้า แน่นอนว่านี่เทียบกับความเร็วของเขาเมื่อก่อนแล้ว ขณะที่หลินหยวนกำลังตื่นเต้นจู่ๆก็มีเสียงกรอบแกรบดังขึ้น จากนั้นก็มาหยุดอยู่บริเวณปากถ้ำ ภายในถ้ำหลินหยวนตกตะลึงและสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป เขาจะลืมได้อย่างไรว่ามีสัตว์อสูรระดับหนึ่งอยู่ข้างนอก ตอนที่เขากำลังทดสอบความเร็วของเขาเมื่อสักครู่ เขาคงได้รับการสังเกตเห็นจากสิ่งที่อยู่ข้างนอกนั่น หัวใจของหลินหยวนตึงเครียดและเขาไม่กล้าที่จะเคลื่อนไหวใดๆเพราะกลัวว่าจะไปรบกวนสิ่งต่างๆที่อยู่ข้างนอก ภายนอกก็ดูเหมือนจะเงียบสงบลงเช่นกัน ขณะที่หลินหยวนคิดว่าเขาจะหนีรอดไปได้ ก็มีเสียงดังโครมครามดังมาจากทางเข้าถ้ำ มีอะไรบางอย่างกำลังขุดปากถ้ำอยู่ หัวใจของหลินหยวนเต้นแรงเขารู้ว่ามีบางอย่างสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของเขา และกำลังขุดหาเขาเพื่อจับตัวเขา การจะเปิดใช้งานระบบและฟื้นคืนชีพขึ้นมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เขาไม่อยากตายไปโดยไม่มีเหตุผล โดยไม่ลังเลหลินหยวนรีบหันศีรษะและวิ่งไปยังอุโมงค์อีกแห่งในถ้ำ หลุดลอยหลุดลอย ความเร็วในการขุดข้างนอกนั้นเร็วมาก แต่ความเร็วของหลินหยวนนั้นเร็วกว่ามาก ในชั่วพริบตาเขาก็หลุดออกจากอุโมงค์อีกแห่งและปรากฏตัวขึ้นที่บริเวณหญ้าอีกแห่งอย่างรวดเร็ว แต่ไกลออกไปเขายังคงได้ยินเสียงการขุดดังกรอบแกรบ เห็นได้ชัดว่าปากถ้ำไม่ได้อยู่ไกลจากที่นั่น หลินหยวนไม่กล้าที่จะดูสิ่งที่กำลังขุดรังของเขาและไม่กล้าที่จะอยู่ที่นี่อีกต่อไป เขาคลานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วผ่านหญ้าราวกับควันลอยฟุ้ง ระหว่างการคลานเขาจะตรวจสอบการแจ้งเตือนของระบบอย่างต่อเนื่องเพื่อยืนยันว่ามีอันตรายอยู่ข้างหน้าหรือไม่ ติ้ง ตรวจพบสัตว์ร้ายระดับหนึ่งกำลังเข้าใกล้ในระยะ 200 เมตรข้างหน้าแนะนำให้ host หลีกเลี่ยงมันโดยเร็วที่สุด หวด หลินหยวนวิ่งไปทางอื่นโดยไม่ลังเลเลย ติ้ง ตรวจพบสัตว์ร้ายระดับหนึ่งกำลังเข้าใกล้ในระยะ 150 เมตรข้างหน้าแนะนำให้ host หลีกเลี่ยงมันโดยเร็วที่สุด หลินหยวนเปลี่ยนทิศทางอีกครั้ง แต่ในใจของเขากลับสาปแช่งอย่างรุนแรง นี่มันสถานที่แตกหักประเภทไหนกัน ทำไมถึงมีสัตว์อสูรมากมายเช่นนี้ ในขณะนี้เขาทำได้เพียงแต่สั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวท่ามกลางสัตว์อสูรเหล่านี้ ความรู้สึกอันตรายที่รุนแรงกระตุ้นให้เขาวิ่งต่อไป ติ้ง เจอจิ้งจกข้างหน้า 50 เมตร หลินหยวนเกือบจะหันหลังและวิ่งหนีโดยไม่รู้ตัว แต่ทันทีที่เขาหันศีรษะเขาก็ตกตะลึงจากนั้นดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นทันที การจะเจอแมลงธรรมดาไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เขาไม่ยอมปล่อยมันไป เมื่อได้รับการแจ้งเตือนจากระบบ เขาก็รีบเคลื่อนไหวทันที อย่างรวดเร็วหลินหยวนพบจิ้งจกตัวใหญ่ที่นอนอยู่ใต้ลำต้นไม้ตรงหน้าเขา ดูเหมือนนะว่ามันจะกำลังนอนอาบแดดอย่างขี้เกียจ สิ่งนี้มีความยาวอย่างน้อย1 ฟุต มันมีขนาดเกือบครึ่งหนึ่งของหลินหยวน ร่างกายของมันมีจุดต่างๆปกคลุมอยู่เมื่อมองดูมันหลินหยวนก็รู้สึกวิตกกังวลเล็กน้อย แต่เมื่อคิดถึงสภาพแวดล้อมโดยรอบแล้ว หากเขาไม่ได้รับคะแนนคุณลักษณะเพื่อพัฒนาและเพิ่มเลเวลอย่างรวดเร็ว เขาก็อาจตายได้ หลินหยวนกัดฟันแล้วว่ายน้ำไปอย่างรวดเร็ว ในขณะนี้กิ้งก่าตัวใหญ่ก็สัมผัสได้ถึงอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามา มันกำลังจะหันตัวและปีนขึ้นต้นไม้ แต่ความเร็วของมันช้าเกินไปและความเร็วของหลินหยวนก็เทียบได้กับสัตว์อสูรระดับหนึ่งแล้ว เขาตามทันมันได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ลังเลเลยหลินหยวนพันมันไปรอบๆโดยตรงและใช้กลอุบายเดิมอีกครั้ง บางทีอาจเป็นเพราะพลังโจมตีของเขาเพิ่มขึ้น ในครั้งนี้การฆ่ากิ้งก่าตัวใหญ่ที่เห็นได้ชัดจึงง่ายขึ้น เขาเพียงแค่ต้องจับให้แน่นขึ้นชั่วขณะ กิ้งก่าตัวนี้ก็ตายทันที เปิดปากของเขาเพื่อเปิดใช้งานระบบ วินาทีถัดไป กิ้งก่ายักษ์ตัวนี้เริ่มสลายตัวด้วยความเร็วที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า มันกลายเป็นแสงสีเขียวและถูกกลืนเข้าไปในปากของหลินหยวน ความรู้สึกอิ่มเอิบเกิดขึ้นทันที หลังจากนั้นหลินหยวนก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาเริ่มอุ่นขึ้น หางงูของเขาดูเหมือนจะคันเล็กน้อย ราวกับว่ามันกำลังจะงอกหางออกมา ที่สำคัญกว่านั้นเมื่อปฏิบัติตามการแจ้งเตือนของระบบ เขามีคะแนน attribute เพิ่มเติม 0.1 คะแนนให้แจกจ่าย อย่างไรก็ตามก่อนที่หลินหยวนจะดีใจคำเตือนของระบบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ติ้ง การแจ้งเตือนจากระบบห่างออกไป 300 เมตร สัตว์ปีศาจเลเวล 1กำลังเข้ามาอย่างรวดเร็ว ติ้ง การแจ้งเตือนจากระบบห่างออกไป 420 เมตร สัตว์อสูรระดับ 1กำลังเข้ามาอย่างรวดเร็ว ติ้ง การแจ้งเตือนจากระบบห่างออกไป 510 เมตร สัตว์อสูรระดับ 2กำลังเข้ามาอย่างรวดเร็ว ก่อนหน้า